ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมราชปรมินทร์บดินทร์ศูนย์ ครองสยามนามประเทืองเรืองจำรูน ราชนิกูลพระภูมิจักรีวงศ์ ทรงครองราชมาโดยธรรมราชดำรัส พสกรัฐต่างชื่นชมสมประสงค์ แปดสิบห้าพระพรรษาสง่าพระองค์ ทรงดำรงทศพิธราชธรรม ทะทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ ทะทรงเป็นจอมปราชญ์ใหญ่มหันต์ ทะทรงเปรียบโสมสองล่าทุกคราวัน ทะทรงเปรียบดั่งสุริยันสันแสงงาม ข้าพระองค์อุ่นกายใต้ร่มฉัตร ทรงขจัดทุกภัยในสยาม วโรกาสเฉลิมพระชนวนครบยามขอมอบความภักดีองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางวาสนาบุญญาพิทักษ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงพร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง